เสียงอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เป็นการสนทนากันระหว่างก๊อดกับนีลนะคะ เล่ม 3 ต่อกันเลยนะคะ นีล แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าแมวตัวนั้นไม่ใช่ยายของผมกลับมาเกิด ก๊อด กระบวนการที่เราคุยกันตรงนี้คือวิวัฒนาการ คือการสร้างตัวตนขึ้นใหม่และวิวัฒน์ต่อไป และการวิวัฒน์นี้จะเป็นไปในทางเดียว นั่นคือสูงขึ้นและสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ความปรารถนาสูงสุดของวิญญาณนั้นก็คือ การได้มีประสบการณ์ถึงด้านที่สูงส่งและสูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆของตน ฉะนั้นวิญญาณจึงพยายามเลื่อนระดับการวิวัฒนาการให้สูงขึ้น ไม่ใช่ต่ำลง จนกว่าจะเข้าถึงภาวะที่เรียกว่านิพพาน หรือภาวะเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งอันเป็นทั้งหมดนั้น ซึ่งก็คือเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน นีน แต่ถ้าวิญญาณปรารถนาที่จะมีประสบการณ์ถึงด้านที่สูงส่งและสูงส่งขึ้นเรื่อยๆของตัวเอง แล้วทำไมต้องมาวุ่นวายกับการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ด้วย ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีทางเป็นการขึ้นข้างบนได้อยู่แล้ว ก๊อด ถ้าวิญญาณกลับมาเกิดใหม่ในร่างมนุษย์ นั่นเป็นเพราะมันพยายามที่จะมีประสบการณ์ให้มากขึ้นเสมอ ซึ่งก็หมายถึงเพื่อวิวัฒน์ให้มากขึ้น มีวิวัฒนาการหลายระดับที่สังเกตเห็นได้และแสดงออกผ่านความเป็นมนุษย์ได้ วิญญาณบางดวงอาจเวียนว่ายตายเกิดหลายชาติภพ หลายร้อยหลายพันชาติภพ และวิวัฒน์ขึ้นเรื่อยๆ ทว่าการวิวัฒน์สูงขึ้นนี้ ซึ่งเป็นความปรารถนาสูงสุดของวิญญาณ ไม่อาจบรรลุได้ด้วยการกลับไปเกิดในรูปแบบชีวิตขั้นต่ำกว่าเดิม ฉะนั้นมันจึงไม่กลับไปเกิดในรูปนั้น จนกว่าวิญญาณจะกลับคืนสู่ภาวะเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งอันเป็นทั้งหมดนั้นในท้ายที่สุดแล้วนั่นแหละ นีน ถ้าอย่างนั้นก็ต้องหมายความว่ามีวิญญาณดวงใหม่ๆเข้าสู่ระบบทุกวันด้วยการไปเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นต่ำ ก๊อด ไม่ใช่ วิญญาณทุกดวงที่เคยถูกสร้างขึ้น ถูกสร้างขึ้นพร้อมกันหมด พวกเราดำรงอยู่พร้อมกันทั้งหมดในตอนนี้ แต่อย่างที่ฉันได้อธิบายไปแล้วก็คือ เมื่อวิญญาณที่เป็นส่วนหนึ่งของฉันบรรลุถึงภาวะสูงสุดแล้ว จดจำได้โดยสมบูรณ์แล้ว มันมีทางเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่หมด เลือกจะลืมทุกสิ่งอีกรอบ เพื่อจะได้ระลึกทั้งหมดขึ้นได้ใหม่อีกรอบ และสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้ง พระเจ้าจะยังมีประสบการณ์ถึงตัวเองได้ใหม่ด้วยวิธีการนี้ วิญญาณยังเลือกได้บ่อยเท่าที่ต้องการว่าจะกลับมาใหม่ ผ่านรูปแบบชีวิตอะไรณระดับขั้นไหนก็ได้ หากไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด ไม่สามารถกลับสู่รูปกายได้อีก วิญญาณก็ต้องทำทุกอย่างให้สำเร็จตามที่ตั้งเป้าไว้ให้ได้ในชาติภพเดียว ซึ่งจากมุมมองของเอกภพแล้ว ถือเป็นเวลาที่สั้นยิ่งกว่าการกระพริบตาครั้งเดียวเป็นพันล้านเท่าเสียอีก ฉะนั้นใช่แล้ว ใช่แน่นอนที่สุด การเวียนว่ายตายเกิดคือเรื่องจริง คือของจริง เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมีจุดมุ่งหมายของมันอยู่ และก็สมบูรณ์แบบอย่างที่สุดแล้ว นีน โอเคครับ แต่ยังมีอยู่อีกอย่างที่ผมงง พระองค์บอกว่าเวลาไม่มีอยู่จริง และทุกอย่างก็กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ ถูกต้องไหมครับ ก็อดถูกต้อง นีน แล้วพระองค์ก็บอกเป็นในเล่ม2 พระองค์ลงรายละเอียดเรื่องนี้ไว้หมดแล้ว พระองค์ก็บอกเป็นในว่ามีตัวเราดำรงอยู่ในทุกช่วงเวลาบนทุกระดับชั้นหรือในจุดต่างๆบนความต่อเนื่องโยงใยกันของพื้นที่ว่าง อวกาศ และเวลา ก็อดนั่นคือความจริง นีน ตรงนี้แหละที่ผมไม่เข้าใจสักที และรู้สึกว่ามันบ้าบอมาก คือว่าถ้าตัวผมคนหนึ่งบนความต่อเนื่องโยงใยของพื้นที่ว่างและเวลาได้ตายไป แล้วก็กลับมาเกิดใหม่เป็นอีกคนหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นแล้ว ตัวผมตรงนี้เป็นใครล่ะครับ เพราะมันต้องมีตัวผมอยู่สองคนในเวลาเดียวกัน และหากผมทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด อย่างที่พระองค์บอกว่าผมกำลังทำอยู่นี้ ผมก็ต้องเป็นคนหลายร้อยคนในเวลาเดียวกัน เป็นพัน เป็นล้าน เป็นคนหลายล้านคนที่อยู่ในหลายล้านรูปแบบอยู่ หลายๆล้านจุดบนความต่อเนื่องโยงใยของพื้นที่ว่างและเวลา ก็อดเข้าใจถูกแล้ว นีนผมไม่เข้าใจครับ มันเกินกว่าที่จะนึกภาพตามหรือทำความเข้าใจได้ ก็อดจริงๆแล้วเธอเข้าใจถึงขั้นนี้ได้ก็ดีมากแล้วนะ เรื่องนี้อยู่ในระดับของความเข้าใจขั้นสูงมาก เธอเข้าใจมันได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้ว นีน แต่ว่ามัน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็แสดงว่าตัวผม ส่วนหนึ่งของความเป็นผม ที่เป็นอมตะไม่มีวันตาย ก็ต้องกำลังวิวัฒน์อยู่เป็นพันล้านลักษณะ ผ่านชีวิตหลายพันล้านรูปแบบอยู่บนหลายพันล้านจุดบนล้อแห่งเอกภพในนิรันดร์ขณะแห่งปัจจุบัน หรือปัจจุบันขณะอันเป็นนิรันดร์จากแอดมินค่ะ ก็อดเข้าใจถูกอีกแล้ว นั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ นีน ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ผมบอกว่าตัวผมต้องกำลังทำอย่างนั้นอยู่แน่ๆ ก็อดก็ถูกอีกนั่นล่ะ นั่นคือสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดไป นีน ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ผมบอกว่า ก็อดฉันรู้ว่าเธอพูดอะไร เธอก็พูดคำที่ฉันบอกว่าเธอพูดนั่นล่ะ ที่ชวนให้งงตรงนี้ก็เพราะเธอยังคิดว่ามีเรามากกว่าหนึ่ง นีน แล้วจริงๆไม่มีหรือครับ ก็อดไม่เคยมีเรามากกว่าหนึ่ง ไม่มีทาง ไม่มีวัน นี่เธอเพิ่งรู้จริงๆหรือ นีน หมายความว่าผมคุยกับตัวเองตลอดเวลาที่ผ่านมาหรือครับ ก็อดก็ประมาณนั้น นีน หมายความว่าพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าหรือครับ ก็อดฉันไม่ได้พูดอย่างนั้น นีน หมายความว่าพระองค์เป็นพระเจ้าหรือครับ ก็อดนั่นล่ะที่ฉันพูด นีน แต่หากพระองค์เป็นพระเจ้าและก็เป็นตัวผมด้วย และผมก็เป็นพระองค์ด้วย ถ้าอย่างนั้น ก็ ผมก็เป็นพระเจ้านะสิ ก็อดก็ใช่นะสิ เธอคือพระเจ้า ถูกต้องแล้ว แล้วเธอก็ตื่นขึ้นจนได้นะ นีน แต่ผมไม่ได้เป็นแค่พระเจ้า แต่ยังเป็นทุกๆคนอีกด้วย ก็อดใช่ นีน ถ้าอย่างนั้นมันก็หมายความว่า ไม่มีใครและอะไรอื่นอีก นอกจากตัวผมหรือครับ ก็อดก็ฉันไม่เคยบอกหรือไง ว่าเราและพระบิดาคือหนึ่งเดียวกัน เป็นวจนะของพระเยซูนะคะจากผู้แปล นีนเคยครับ แต่ว่า ก็อดและฉันไม่เคยบอกหรือว่าเราทั้งหมดล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะ นีนเคยครับ แต่ไม่คิดว่าพระองค์จะหมายความตามนั้นจริงๆ ผมคิดว่าพระองค์แค่พูดเปรียบเปรยเฉยๆ ผมเข้าใจว่าเพียงเป็นคำพูดในเชิงปรัชญาได้คาดคิดว่าจะตั้งใจหมายถึงความจริงจริงๆ ก็อดมันเป็นคำพูดตามความเป็นจริง เราทั้งหมดล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่คือความหมายของคำกล่าวที่ว่า สิ่งใดที่ท่านกระทำแม้เพียงเล็กน้อยที่สุด แก่ใครสักคนหนึ่งในหมู่พี่น้องของเรา ท่านก็ได้กระทำให้แก่เราด้วย วจนะของพระเยซูจากผู้แปลนะคะ เข้าใจหรือยังตอนนี้ นีน เข้าใจแล้วครับ ก็อดในที่สุดก็เข้าใจได้เสียทีนะ นีน แต่ว่าอย่าเพิ่งหมดความอดทนกับผมนะครับ ถ้าผมจะขอพูดอะไรสักหน่อยตรงนี้ คือตอนที่ผมอยู่กับคนอื่นๆ อย่างเช่น ตอนที่ผมอยู่กับภรรยาและลูกๆ ผมรู้สึกว่าตัวเองแยกขาดจากพวกเขา มีชีวิตที่แยกขาดจากกัน เป็นของใครของมัน ผมรู้สึกว่าพวกเขาก็เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวผม ก็อดจิตรับรู้หรือจิตสำนึก นั้นคือสิ่งมหัศจรรย์พันลึก มันสามารถแบ่งตัวเองออกเป็นส่วนย่อยๆได้นับไม่ถ้วน เป็นล้านล้าน เป็นล้านยกกำลังล้านส่วน ฉันได้แบ่งตัวเองออกเป็นส่วนเสี้ยวจำนวนนับไม่ถ้วนเป็นอนันต์ เพื่อว่าแต่ละส่วนของฉันจะสามารถมองกลับมายังตัวเอง และประจักษ์แจ้งถึงความน่าอัศจรรย์ของตัวฉันและสิ่งที่ฉันเป็น นีน แต่ทำไมผมต้องผ่านช่วงเวลาแห่งการหลงลืมแบบนั้นด้วยครับ ทำไมถึงต้องผ่านช่วงเวลาของการปฏิเสธความจริงและความไม่รู้นี้ด้วย แม้แต่ตอนนี้ก็ใช่จะพูดได้เต็มปากว่าผมเชื่ออย่างเต็มที่ถึงสิ่งที่พระองค์พูด ผมยังอยู่กับภาวะหลงหลงลืมลืมอยู่เลยตอนนี้ ก็อดอย่ามองตัวเองในแง่ร้ายจนเกินไป นี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ เป็นอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ไม่เสียหายอะไรหรอก นีน แล้วทำไมพระองค์ถึงมาบอกเรื่องราวทั้งหมดนี้กับผมในตอนนี้ด้วยล่ะครับ ก็เพราะเธอเริ่มจะไม่สนุกแล้วนะสิ ชีวิตเริ่มไม่ใช่เรื่องเบิกบานอีกต่อไปแล้ว เธอเริ่มจมอยู่กับกระบวนการจนลืมไปแล้วว่ามันเป็นแค่กระบวนการ เธอถึงเรียกหาฉัน ร้องขอให้ฉันมาหาเธอ ให้ช่วยเธอได้เข้าใจให้แสดงความจริงอันลึกล้ำกับเธอ ให้เปิดเผยความลับอันยิ่งใหญ่ ความลับที่ตัวเธอเองซ่อนเอาไว้ไม่ให้ตัวเองเห็น ความลับเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเธอเอง ฉันกำลังทำทั้งหมดนั้นอยู่ในตอนนี้แล้ว เวลานี้เธอกำลังถูกฟื้นความจำขึ้นมาใหม่อีกรอบ มันเป็นเรื่องสำคัญกับเธอไหมล่ะ มันจะเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของเธอในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า มันจะทำให้เธอมีมุมมองและเข้าใจสิ่งต่างๆต่างไปจากเดิมหรือยังล่ะ เวลานี้เธอจะเยียวยาบาดแผลของผู้ร้าวรานไหม จะบรรเทาความหวั่นไหวของผู้หวั่นเกรง ตอบสนองต่อความจำเป็นของผู้ทุกข์ยาก เคารพเชิดชูความเรืองรองของผู้บรรลุ และเห็นฉันปรากฏและดำรงอยู่ในทุกแห่งหนหรือเปล่าล่ะ การรำลึกได้ถึงความจริงในครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไหม และจะเอื้อให้เธอได้เปลี่ยนชีวิตของคนอื่นด้วยหรือเปล่า หรือเธอจะกลับเข้าสู่ความหลงลืมอีกคราว กลับเข้าสู่ความเห็นแก่ตัวดังก่อน หวนคืนและคงอยู่กับความต้อยต่ำของตัวตนที่เธอคิดว่าเธอเป็นก่อนที่จะตื่นขึ้นอีกครั้งไหมล่ะ มันจะออกมาในรูปไหนดี นีน ชีวิตดำเนินสืบไปไม่มีวันสิ้นสุดใช่ไหมครับ ก็อดแน่นอนที่สุด นีน ไม่มีจุดสิ้นสุด ก็อดไม่มี นีน การเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องจริง ก็อดใช่ เธอจะกลับสู่รูปกาย หมายถึงโลกกายภาพที่เธอสามารถตายได้ ไม่ว่าจะตอนไหนและรูปแบบใดก็ได้ที่เธอต้องการ นีน เราเป็นคนตัดสินใจเองว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเกิดอีก ก็อดใช่ ทั้งเรื่องที่ว่าจะกลับมาหรือไม่ และจะกลับมาตอนไหน เมื่อไหร่ นีน เรายังเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองอีกใช่ไหมครับว่าจะทิ้งร่างไปตอนไหน และจะเป็นคนเลือกเองว่าจะตายเมื่อไหร่ ก็อดไม่มีประสบการณ์ไหนของวิญญาณที่เกิดขึ้นโดยไม่เป็นไปตามเจตจำนงของวิญญาณดวงนั้น ไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะไม่เป็นไปตามเจตจำนง เพราะวิญญาณคือผู้สร้างทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้น วิญญาณไม่ต้องการอะไร มันมีทุกอย่างอยู่แล้ว ทั้งปัญญาทั้งหมด ความรู้ทั้งมวล พลังอำนาจทุกอย่าง ความยิ่งใหญ่ทุกรูปแบบ วิญญาณเป็นส่วนหนึ่งของตัวเธอที่ไม่เคยหลับไหล ไม่เคยหลงลืม วิญญาณปรารถนาให้ร่างกายตายใช่ไหม ไม่ มันปรารถนาให้เธอไม่มีวันตายต่างหาก ทว่าวิญญาณจะทิ้งร่าง จริงๆ คือการเปลี่ยนรูปกายโดยทิ้งส่วนที่เป็นกายหยาบไว้ ไปทันทีที่มันไม่เห็นเหตุผลว่าควรอยู่ในร่างนั้นต่อ นีน ถ้าวิญญาณไม่ปรารถนาให้เราตาย แล้วทำไมเราถึงตายล่ะครับ ก็อดเธอไม่ได้ตาย เธอไม่เคยตาย เธอเพียงแค่เปลี่ยนรูปไปเท่านั้น นีน ถ้าวิญญาณไม่ปรารถนาให้เราทำอย่างนั้น แล้วทำไมเราถึงทำอย่างนั้นล่ะครับ ก็อดนั่นไม่ใช่ความปรารถนาของวิญญาณ คือการให้เธออยู่ในรูปเดิมตลอดไป เธอคือผู้เปลี่ยนรูปหรืออัตลักษณ์ของตัวเองได้ดังใจ หากไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ในรูปใดต่อไป วิญญาณก็จะเปลี่ยนรูปด้วยความเต็มใจ สมัครใจและเบิกบานใจ และไปต่อบนกงล้อแห่งเอกภพ นีน เบิกบานใจหรือครับ ก็อดเบิกบานใจเป็นอย่างยิ่ง นีน ไม่มีวิญญาณดวงใดตายด้วยความโศกเศร้า ก็อดวิญญาณไม่เคยตาย นีน ผมหมายความว่าไม่มีวิญญาณดวงไหนเศร้าโศกเสียใจที่ร่างในปัจจุบันกำลังจะเปลี่ยนไป กำลังจะตายลง ก็อดร่างกายก็ไม่เคยตาย เพียงเปลี่ยนรูปไปพร้อมดวงวิญญาณเท่านั้น แต่ฉันเข้าใจความหมายที่เธอต้องการจะสื่อ ดังนั้นฉันจะอธิบายไปตามคำที่เธอใช้ตรงนี้ เป็นความคิดเห็นของแอดมินนะคะ พระองค์หมายถึงกายละเอียด ไม่ได้หมายถึงกายหยาบที่ประกอบกันขึ้นมาจากธาตุสี่เพื่อให้คงอยู่ในจักรวาลทางกายภาพได้ จริงๆแล้วตัวเราประกอบด้วยองค์สามคือกายละเอียด จิตใจ วิญญาณ หลังจากวิญญาณทิ้งกายหยาบไป กายละเอียด จิต และวิญญาณจะผสานเข้าด้วยกันและเปลี่ยนรูปแบบไปพร้อมกัน กลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เหมาะสมกับการอยู่ในโลกวิญญาณ จากแอดมินค่ะ หากเธอเข้าใจชัดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการสร้างขึ้น ภพที่เธอเลือกที่จะเรียกมันว่าชีวิตหลังความตาย หรือหากเธอมีชุดความเชื่อที่ชัดเจน ที่เอื้อให้ได้รับประสบการณ์ของการกลับสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า หลังจากที่ตายลง ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่มีวิญญาณดวงไหนจะเศร้าโศกเสียใจกับภาวะที่เรียกว่าความตาย วินาทีแห่งความตายคือห้วงขณะอันบรรเจิด เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม เวลานี้วิญญาณสามารถกลับสู่รูปแบบตามธรรมชาติ และสภาวะปกติของมัน ซึ่งโปร่ง โล่ง เกินบรรยาย รู้สึกเป็นอิสระอย่างเต็มที่ไร้ซึ่งขีดจำกัด และตระหนักได้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวที่ทั้งสุขล้นและลึกล้ำ เป็นไปไม่ได้ที่วิญญาณจะเศร้าโศกกับสภาวะแบบนั้น นีน พระองค์กำลังบอกว่าความตายเป็นประสบการณ์ที่มีความสุข ก็อด วิญญาณดวงไหนที่ปรารถนาให้เป็นแบบนั้น มันจะเป็นไปตามนั้นเสมอ นีน หากวิญญาณต้องการออกจากร่างมากขนาดนั้น ทำไมไม่รีบออกไปให้มันจบๆ มัวมาค้างตึงอยู่ในร่างทำไมครับ ก็อด ฉันไม่ได้บอกว่าวิญญาณต้องการออกจากร่าง แต่ฉันบอกว่าวิญญาณรู้สึกเบิกบานในยามที่ออกจากร่างไป นี่มันคนละความหมายกัน เธอสามารถมีความสุขกับการทำอะไรสักอย่าง แล้วก็มีความสุขกับการทำอย่างอื่นได้อีกเช่นกัน การที่เธอรื่นรมกับการทำอย่างหลัง ไม่ได้หมายความว่าเธอจะไม่มีความสุขกับการทำอย่างแรก วิญญาณไม่ได้หมดสุขที่ต้องมาอยู่กับร่างกาย ตรงกันข้ามเลย วิญญาณพอใจที่ได้เป็นเธอในรูปแบบที่เธอเป็นอยู่ในปัจจุบัน และนั่นก็ไม่ได้ปิดโอกาสที่วิญญาณจะพอใจเช่นเดียวกันในเวลาที่ตัดความเชื่อมโยงกับร่างกายในปัจจุบันนี้ไปแล้ว นีน เห็นได้ชัดเลยว่ายังมีแง่มุมเกี่ยวกับความตายอีกเยอะมากที่ผมไม่เข้าใจ ก็ขอจบสำหรับคลิปเสียงนี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอขอบคุณแอดมินและผู้แปลนะคะ คุณอุดมเกียรติมาณที่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ